สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์นายอ้วนครับผมวันนี้เราจะมาย้ายเจ้าขนุนกัน ไปอยู่บ่อหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพายนโฉมขนุนก่อนย้ายนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าขนุนนะครับผมก็คือปลาแรดนะครับ ปลาแรดสีดำนะครับ เจ้าขนุนครับขี้เล่นครับ เจ้าขนุนเป็นปลาขี้เล่น ครับบ้านที่เขาอยู่ ตรงนี้นะครับ เป็นบ่อรองวงกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.20 เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง1.20 เมตรนะครับ มีความกว้างอยู่ที่1.20 เมตร มันคับแคบไปสำหรับเขานะครับ มีความลึกอยู่ที่ 50 เซนนะครับ จะอยู่รวมกับปลาคาร์ฟบ่อหน้าบ้านนะครับ เขาอยู่ได้ครับ เคยอยู่ด้วยกันมาแล้ว แล้วก็ย้ายปลาคาร์ฟออกไปเป็นบางส่วน ไปรอไว้แล้วที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวขนุนจะตามไป เจ้าขนุน ตอนนี้มีอายุ 4 ปี กว่าๆครับ 4 ขวบกว่าๆแล้วล่ะ น้ำหนักตัวตอนนี้น่าจะอยู่สักประมาณ 4 โลน่าจะได้นะครับ น้ำหนัก 4 กิโลน่าจะได้ ความยาวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ กะเอาน่าจะอยู่ประมาณจากหัวถึงปลายหางก็น่าจะยาวอยู่สัก ฟุตกว่าๆนะครับ น่าจะอยู่ที่ฟุตกว่าๆเรียกก็มานะครับ ตัวใหญ่พอสมควร ก็ทำการอดอาหารไปแล้ว2 วันนะครับ อดอาหารไปแล้ว2 วันเจ้าขนุน ก็จะทำการย้ายในวันนี้นะครับ โดยน้องข้าวเปลือก นะครับ การย้ายก็ไม่มีอะไรก็จับยัดกระสอบไปเลย ง่ายๆ โอ้โห ดื้อสุดๆ สนสุดๆ เดี๋ยวไปสวมทางหางนะ
ทำไม
ต้องเอาทางหัวเขาเข้าเพราะว่าเดี๋ยวหางเขาหัก อย่าให้ดิ้น นั่นไงเพราะว่ามันจะดิ้นหนีเหงือกมันจะแตกหนูต้องเข้าไปช้อนนั่งข้างใน ลงเข้าไปตักข้างมัน แล้วสวมฟึบดึงเข้ามาเลย ดึงหัวมันเข้ามาไป เร็วๆเดี๋ยวเหงือกมันแตกข้ามเข้าไป นะ หันหัวมาค่อยๆหั่นปลอกหัวมันมา นั่นแหละ
เงียบ
สวมไปเลยทีนี้สวมเข้าไปเลย
เฮ้ย มาเยอะมาเยอะมาเยอะมา
ระวังหัวนะ โอเคแค่นั้นเอง โอเค
โอเค
อ้าว
โอเค โอเคไหม เอาไม่เข้าให้ลูกอ่ะ
อ้าว มา สวมได้แล้วออกหมดเลย ปึ๊บ เอาลงบ่อเลย โอเค
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ได้ปล่อยเจ้าขนุนไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ไม่มีการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาเจอกับเจ้าถั่วต้มนะครับ ก็มีปัญหากันนิดหน่อย ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันแสดงพลังอำนาจให้เห็นนะครับ ว่าใครจะได้เป็นเจ้าถิ่นนะครับ ก็มีเจ้าแฝดคอยแยกอยู่นะครับ ก็มีอีก ตัวหนึ่งที่เป็น น้อง เจ้าถั่วต้มนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ก็คอยห้ามทับอยู่ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ จะมาอัปเดตดูให้ดูอีกนะครับ เพราะว่าผมจะเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยลงมาอีกนะครับ แล้วก็มีปลาอีกหลายๆปลามาลงในบ่อหน้าร้านนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
Any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.